สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรสิมาแพ็คต้นยางนาส่งเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะค่ะ รับออเดอร์ไว้ตะกอนเข้าพรรษากลัวขนส่งเพิ่นบ่นำส่งสินค้าก็เลยเพิ่งมาแพ็คมื้อนี้นะคะ ทุกคนมื้อนี้วันที่สามแล้ว พี่พรกับน้องเป็ดสิทำงานละมื้อนี้ <laughs> นะคะ ก่อนส่งพี่พรก็สิใส่เชื้ออีกรอบนึงเนาะค่ะเพื่อนๆเนี่ยที่พี่พรใส่ไปน้องก็ออกยอดนะคะ เท่ากับใส่ปุ๋ยนะเพื่อนๆเฮาหมักเห็ดนี่ก็ได้ เป็นเชื้อเห็ดเท่ากับใส่ปุ๋ยที่พี่พรว่าเนาะพี่พรก็สิใส่เชื้อเห็ดให้อีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะได้กินแน่นอนเด้อเพื่อนๆเนี่ยจำนวนยังมีอยู่ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อจ้ะเด้อซื้อวันเวลาเนาะเพื่อนๆต้นไม้ตัวสิเลี้ยงได้ซ้ำนี่กะปีหนึ่งพุ่นเด้ค่ะ แล้วเราก็มาหมักเชื้อเห็ดอีก เห็ดเฮานี่ก็จากสวนออร์แกนิกเนาะค่ะเนาะเห็ดเฮาสวนเฮาเองปลูกเฮาเองก็สิบ่มีสารพิษเด้อค่ะ เป็นเห็ดที่กินได้ใส่ตอนให้พร้อมเลยทุกคนก็สิแพ็คเดินทางพี่พรขายต้นละสามสิบห้าบาทเด้อทุกคน เพราะว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่าใส่เสื้อนี่เนาะพี่พรก็ใส่เสื้อสามถึงสี่เทื่อนะคะเทื่อสุดท้ายนี่คือใครใส่เข้มๆเลยน้องเป็ดก็สิแพ็คใส่ถุงพลาสติกเอาถุงนั้นมาลูกอืม
ใหญ่ขึ้นใหญ่เลย
เออใส่เสื้อให้เพื่อนๆนะคะสูงเพิ่นเด้อเพื่อนๆระยะเวลาปีหนึ่งเด้อเด้อค่ะเนี่ยกล่องหนึ่งใส่ได้สิบต้นแต่หนักห้ากิโลนะกันเพื่อนนี่นี่คือใส่กล่องหนึ่งไปเลยนะค่าส่งร้อยยี่สิบบาทห้ากิโลเด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ยความหนักของเขานะห้ากิโลไปกับไปรษณีย์ไทยเนาะค่ะก็สิแพ็คอย่างดีเทื่อละถุงละถุงเติมเสื้อเห็ดตอนพี่พรปลูกน่ะก็ซื้อมาไปขอมาเพื่อนๆไปขอมามันก็เลยเกิดซ่าแน่ปีที่ห้าผลจังเกิดนะคะเพราะว่าเฮาเอาเสื้อมาปล่อยเองบ่ได้ปล่อยใส่แต่ตอนนี้เด้ตอนนั้นพี่พรไปขอมา ในต้นท่อคืบนี่แหละเพื่อนๆก็มาเลี้ยงพี่พรก็เอามาเปลี่ยนถุงซะก่อนเนาะตอนพี่พรปลูกนะก็มาเปลี่ยนถุงแต่ก็บ่ได้ใส่เสื้อเห็ดเนาะค่ะ บัดทีนี้ก็ไปได้น้ำเชื้อนำพี่น้องมา มาใส่ปีที่สามพุ่นน่ะจั่งใส่เริ่มใส่ของเจ้าของ ค่ะโดยวิธีขุดนำต้นไม้นั่นล่ะ ต้นข้างต้นไม้แล้วบัดทีนี้ก็ ไปใส่นะคะ ก็ออกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันช้าแต่ว่าอันนี้เราเริ่มใส่ ใส่ตอนส่ำนี้เลยนะคะ ใส่ส่ำนี้เลยรากก็สิได้เดินเนาะค่ะเนี่ย ก็คือเขาสิดูดกินเป็นอาหารนั่นแหละเพื่อนๆ ค่ะก็คือเขาดูดเป็นกินเป็นอาหารนะคะเพราะว่าวิธีการหมักนี่เราก็หมักคล้ายๆสูตรปุ๋ยนะคะสูตรปุ๋ยบัดนี้เห็ดน่ะก็สิมาเป็น เป็นเชื้อเป็นน้ำปุ๋ยพร้อมแล้วก็นี่รากยางนาก็สิโดดดูดกินไปนะคะบัดนี้รากยางไปถึงไสเห็ดก็สิเกิดไปนะคะ เห็ดก็สิเกิด เนี่ยก็อีก ออเดอร์นี่ปลูกไว้เด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอ้ย ไม้สักลองใส่เบิ่งบ่พี่พรแถมไม้สักสองต้นยี่สิบต้นแถมไม้สักลองใส่เสื้อย่างหน้าไปนำโอ้ใส่เสื้อเห็ดไปนำเนาะ <laughs> ใส่เสื้อเห็ดไปพร้อม เพื่อมันเกิดแต่ว่าอยู่ในแปลงผสมผสานเกิดอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆเพราะว่าหากยางหน้ายางไปถึงเนาะ หากยางหน้ายางไปถึงมันก็เกิดอยู่แปลงของพี่พรอยู่สวนน่ะ ปีหน้าพี่พรคาดว่าสวนพี่พรสิเกิดหลายเพราะว่ามักเชื้อเห็ดหลายเพื่อนๆพี่พรมักเชื้อเห็ดหลายปีหน้าคาดว่าสิเกิดหลาย ถ้าผู้ใดอยากมาชมก็มาชมเด้อค่ะปีหน้าพี่พรว่าน่าจะเหลืองเออเฮอเต็มสวน <laughs> เอาแพ็คลูก ใส่เสื้อ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พี่พรสิ ขอลาก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้พี่พรในเด้อค่ะหรือผู้ใดต้องการยางนาเนาะก็ทักแชทพี่พรต้นละสามสิบห้าบาทพี่พรใส่เสื้อยางนาสามถึงสี่เทื่อเนาะค่ะเทื่อสุดท้ายนี่ก็คือใส่แบบจุกๆเลยค่ะใส่ล้นๆออกแน่นอนค่ะบ่เกินสองถึงสามปีเพื่อนๆบ่แน่เด้ถ้าเฮาเลี้ยงไม้ปีนี้งามเนาะเลี้ยงไม้ปีนี้งามบ่ปล่อยให้หญ้าท่วมบ่ปล่อยให้ไฟไหม้ปีหน้าอาจจะเกิดได้ค่ะปีนึงนี่ต้นไม้อาจจะสูงท่วมหัวก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าพี่พรใส่เสื้อเห็ดแล้วไปปลูกไว้บ่เสียหญ้าบ่ดูแลฟืนไฟ <laughs> ก็บ่ได้ผลเด้เฮาเฮ็ดหยังเฮาจะไปเฮ็ดถิ่มๆขว้างๆเด้อพี่น้องให้ดูแลให้ใส่ใจค่ะบ่แม่นก็มี เอฟ ซี บางคนคอมเมนต์พี่พรมาว่าโอ๊ยปลูกถิ่งๆแบบนี้ก็ได้กินเห็ดเนาะมันบ่แม่นค่ะปลูกแล้วเราต้องดูแลเอาหญ้าเนาะดูแลฟืนไฟ ระวังลูกน้องยามไปหรือเจ้าของไปตัดหญ้านั่น เครื่องตัดหญ้าไปตัดถึกปิ๊ดนี่ขาดจ้อยซั่วสิขึ้นมาใหม่แบบนี้นะทุกคนค่ะเฮาก็ให้ดูแลให้เราใส่ใจ ถ้าเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังถ้าเฮาตั้งใจเฮาดูแลมันก็สิเกิดผลสำเร็จเนาะค่ะบ่แม่นบางคนโอ๊ยบ่อยากลงทุนบ่อยากเฮ็ดย้านบ่เกิดผลคันคิดจั่งซั้นอย่าเฮ็ดเด้อค่ะอย่าเฮ็ดมันถิ้มคือเก่าถิ้มของเสียดายของเสียดายต้นไม้ก็มี เอฟ ซี บางคนคุยกับพี่พรว่าโอ๊ยบ่อยากลงทุนหลายจักสิเกิดหรือบ่เกิด อันก็เออคันจั่งซั้นพี่พรก็แนะนำให้ไปหาถอนเอาใต้ต้นยางเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ถอนเอาใต้ต้นยางใหญ่เฮาเหลียวเห็นน่ะไปโลดค่ะ มันก็สิมีต้นเกิดลึบซึบเฮาก็เอาไปปลูกค่ะ อันนั้นตายก็ช่างเหลือก็เอาจั่งซั้นเนาะ <laughs> แต่เฮ็ดหยังบ่ลงทุนบ่ตั้งใจเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นเฮาก็สิได้แบบบ่ตั้งใจได้แบบบ่ลงทุนนั่นล่ะค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรแหน่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วเนาะเป็นเฮาเนาะ <laughs> ไปละจ้า